อ่าสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บ้านของน้องน้องตัวอายุเท่าไหร่ก่อน
สามสิบหกครับ
สามสิบหกโอ้ไม่มาสามสิบหกแล้วซื้อซื้ออย่างก่อนนภา
ครับ
บอกหู้จักพี่อิวได้ไหนก่อนตอนไปสมัครงานน่ะ
ผมก็อ้ายผมไปไต้หวันมาก่อนนะครับ
ไอ้ไอ้แท้ๆนี่มา
ครับ ครับผม
อ๋อ
ไม่เป็นไอ้แท้ดอกไอ้ไอ้น้อง
หู้จักกัน
น้องแม่ผม
อ๋อซื้ออย่างจำได้บ่
บุญย่งหานิสัยครับ
อ๋อไปสมัครกับพี่อิวเนี่ย
ก็ แมนครับ
บุญยง
ครับบ่แม่นพี่อิ๋วดอกมันมีอีกผู้หนึ่งแต่ว่าบริษัทเดียวกันนี่แหละ
อืม
ตรงนั้นละเราไปสมัครตรงนั้นละเราก็เลยแนะนำผมไป
อืม อ๋อแนะนำแล้วแล้วเขา
ครับแล้วมันหัวก็มาบางใดนี่
บ่บ่แล้ววันนี้อันเขาไปสมัครอยู่ออฟฟิศมันบ่
ครับ ครับ
เจอไผเจอไอ้ก้อยบ่หรือ
เจออันพี่ก้อยครับ
เจอก้อยคนเดียว
ครับ
อ๋อแสดงว่าสองคนนี้อยู่กรุงเทพอืมเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้เจี๊ยบ
ครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อิวถามหมดแหละ
บ่พี่อิวอยากรู้ซื้อเอาไอ้เจี๊ยบสัมภาษณ์ไอ้นภา
ติดงานอะไรตรงยางเนาะพี่นภา
ครับผม
ลงไปสอบเป็นได
โอ้ยยากเลย
กินกาแฟเท่าใดก่อนกินกาแฟจักถุงก่อน
เดี๋ยวบอกนะ หลายอยู่ถุงนี่ละ
เฮ็ดแต่สื่อกาแฟอะ
ซื้อแล้วเนาะมันอยากนอนอ่ะ
เอาเอาไอ้บ่ได้นอนหวะตอนกลางคืน
นอนแล้วเนาะนอนได้บักหนึ่งโกนข้อโคกนี่นะ
เอาผู้ใด
ผู้ใดล่ะโกนมา
ผู้ใดโกน
ผู้ใดล่ะโกนมาคอมเมนต์เลยติ
อ๋ออยู่เทิงรถทัวร์
อ๋อ
บอแม่นถ้าเราทั่วอยู่ในห้องนั่นละ
อ๋อ อ๋อ
โอ้เรามาเรามาก่อนบอก
แล้วมาก่อนแล้วไปตรวจโรคแล้วก็กลับมานอน
อืม
เออเราไป
อ๋อตรวจโรคแล้วกลับมาแล้วก็สอบมันบ่
มัน ครับ
อ๋อ นายจ้างถามว่าอย่างใด
ถามมาเคยเห็นงานอยู่ไสว่าซั่นครับ มันก็เคยเห็นงานอยู่ฮอนด้านี่ไปประกาศผม
ฮอนด้า
บ่ส่งเข้าไปคือเข้าไปแป๊บเดียวเองคนอื่นคือสัมภาษณ์โดนของพี่คือสัมภาษณ์แป๊บเดียวเองนึกว่ามัน
แป๊บเดียวตัวเราเราขีดยังบ่ได้หัวกระดาษ
เข้าไปบ่ถึงห้านาทีเด้
โตเคยเห็นงานอยู่ฮอนด้ายังบ่ล่ะเพิ่นถาม
อืม อืม
แล้วก็บอกซ้ำนี่ล่ะแล้วก็บอกคนอื่น
อืมคาดสิได้เบอร์หยังหยังก่อนได้เบอร์หยังก่อน
เบอร์แปดครับ
อ๋อพี่บอก
อ๋อได้เบอร์แปดอ๋อเบอร์เจ็ดเบอร์แปดได้เบอร์เจ็ดเบอร์แปดได้
บ่พี่พี่บอกเขาบอกว่าอั่นพี่เคยเห็นงานฮอนด้าจั่งซี้บ่
ครับเขาถามดิ
อืม
อืม
อ๋อคนมี
เขา
บ่แม่น
ประสบการณ์
เลยเออเขาเลยเอาส่ง
ทรงแต่ว่ามื้อนั้นเขาเจ้าเอาแต่คนหน้าตาดีเด้ทรงทรงหุ่นแบบหุ่นแบบนี้นะ ทรงแบบว่านายแบบ
ทรงดี
สิสังเกตบางคนที่ติดงานนี่เห็นบ่มีแต่ทรงแบบว่า
แบบแบบโรงโรงงานเขารักสุขภาพ
อืมเขามาคนเล่น
แต่ว่าไอ้ไต้หวันมันเพิ่นบอกว่ามัน โรงงานสะอาด
แม่น ออกกำลังกาย
ครับ แล้วก็บุคลิกดี
เออเออเออแม่นแม่นบุคลิกดี
ครับ ครับอ้ายอ้ายคืออ้ายผมที่เพิ่นไปนะ
อืม
ที่เราไปมาเราไปแปดปีบัดนี้ครับ
อืมบ่เราเรา
เนี่ยบ้านนี่
เราบ่ไปอีกบ่
เราอยากไปอยู่เราย้านไปบ่ได้ว่าซั่น
เป็นหยัง
เราเป็น
เราอายุเท่าหลายเดิ
เท่าไหร่
อายุจักปีแล้ว
ประมาณสี่สิบ
ถ้าสี่สิบได้อยู่
เหยียบห้าสิบนี่แหละผมผมก็จำไม่ได้นะ
ได้ได้ ไปงานก่อสร้างได้อยู่
เราพอไปแล้วก่อสร้างแล้วสำอางคือยังนี่
อืม
อืม
เออ
นี่ที่เรามีบ้านมีรถก็ไปไต้หวันนี่แหละครับ
อ๋อไปไต้หวัน
ไปบริษัทนี่แหละ
อืมก็ได้บ้านได้รถ
ก็เลยอยากไปน้ำบ่
แล้วคนเขาว่าไปไต้หวันบ่ได้เงินได้ทองเด้
เขามันบอกไว้ซื้อปากอ่ะ
เอ้ยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เออดิ
มันต้องลองไปเบิ้ง
พี่นภา
อืม
มันบ่รู้ดอกว่าได้บ่ได้ไปอิตาลีเดือนละแสน กลับขึ้นมาเป็นหนี้เป็นแถว
เออเด้โอ
ดี้
แมนอีหลีเว้ย
อืม
เนี่ยที่บ้านผมเพียบมันขายหอนให้หอนหน้าอยู่เนี่ย
แม่นบ่ไปไต้หวันสามหมื่นมีฮอดรถฮอดบ้านเนาะ
โอ้ยบ่รู้ดอก
<laughs> เอ้าคือบ้าน
แต่ว่ามันน่าจะได้เพราะว่ามันเป็นงานที่เฮาสมัครเอง
อืมอืมอืม
แล้วก็
บ่รู้มันดี
บ่รู้หรอกเดี๋ยวผมไปก่อน
เจ้านายมาเองแล้วเขาต้องไปลองไปเบิ่ง
อืม อืมอืมอืม
เขาการันตีไปดอกว่าจะได้บ่ได้แต่ว่าก็ลองไปเบิ่ง
อืม อืมอืมอืม ก็แม่นแม่นหั่นล่ะ
ครับ
ก็อยู่ที่เฮาเก็บนำเนาะ
ครับมันขึ้นมาเนาะได้แปดหมื่นไปใส่เที่ยวเบิดก็บ่ได้เนาะ
อืมเออ แม่นเมาบ่นี่เมาบ่
มาเมาครับ
<laughs> ทรงหนักเลงเลย
เป็นดีด
ทรงเป็นดีดๆอยู่เด้
ผมหัวตะขางัวมาหัวแล้วนึงนี่
โอ้ข่างวะ
ว่าเป็นโรคขาสัตว์บ่ติ
ครับ มันไปได้ตีสองพุ่น
ปาดแล้วได้นอนบ่บัดนี้
ก็นอนแล้วนอนบางตีห้าหกโมงเช้านี่
เอ้านอนชั่วโมงเดียว
มื้อเจ้าว่าจะมาเด้ผมก็เลยเตรียมกันยังไง
โอ้คักเนาะเออกับว่ามาเยี่ยมมายามมาบอกว่าสิขาเหนื่อยกินเนาะกับมาตัว
ครับ โอ้ยเพียบ สามถังมันจะกินมันจะบ่
โอ้โห อันนี้ของเขาเองบ่เนี่ย
ของผมเองครับ
เอาละค่ะ
การเด้น่ะสยาเนื้อสดน่ะ
ขายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเนาะ
ร้านไม่อยู่ตรงไหน
เจ้าเจ้ายามมาแรกคันไม่เจ้าบ่ได้ฟ้าวไปไสหรือว่ามีโอกาสไปทางเมืองทองเด้ออยู่หน้าเมืองทอง
ตรงข้าม
หน้าทางเข้าเมืองทองนะครับ
ข้ามเมืองทอง
หาทางเขา
สี่แยกไฟแดงกันบ่ไฟแดงที่ออกมาจากเมืองทอง
อืมแล้วเลี้ยวเข้าไป
มันจะเป็นครับที่กินไม่ไม่มีไฟแดงดอก
อืม
บัดนี้เขาเฮ็ดไฟแดงผมก็เฮ็ดบาง
อ๋อ อ๋อมันสิมีอยู่
ปีที่แล้ว
ตรงไหนเจียบ
มันสิมีอยู่ร้าน
มันจะมีร้านทองอยู่เนี่ยอยู่หน้าร้านทองเลย
อันนี้ของเขาอ่ะ
ขันเขาเขาในเมืองอยู่ฝั่งซ้ายนะ
เออนึกออกอยู่บ่
ว่าอันนี้ขาขายอยู่ไสตอนนี้อยู่บ้าน
ขาอยู่โรงไอ้โรงที่สองนี่ครับโรงหนึ่งอยู่ไอ้หนองใส
อันนี้เขาขายเอง
ครับ
ขายเองไปขายเอง
โหดเหี้ยมอำมหิต
ไม่ได้โหด
โอ้ย
มันเป็นธุรกิจไม่ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดเอาหยังกินอ่ะพี่โอ
มันเป็นวัฏจักรที่เราต้องกินมัน
แต่ว่าโหดได้เธอนะ
ครับ ไม่ได้โหดดอก
โอ้ย
บ่บ่เฮ็ดสิเอาหยังกินว่าซั่นพี่โอ้แล้ววะ
บ่บ่เฮ็ดก็จะ มัน
บ่เฮ็ดสิเอาหยังกิน
มันได้เฮ็ดมาจังซี่แล้วนะพี่พี่โอผมก็บ่อยากเฮ็ดดอก
อืม
อืม
แต่ว่ามัน
เอาแล้วพี่ไปผู้ใดสิเฮ็ดบัดนี้
จ้างเขา
อ๋อ
มีลูกจ้างบ่หรือว่าพี่เฮ็ดคนเดียวตอนนี้
ผมเฮ็ดผู้เดียวครับ
อืม
พ่อแม่มีพี่น้องจักคนนี่
สองคนครับ
มีเขา มีเขากับอีพึ่งผู้ไหนน้องหรือไอ้
น้องน้องผมครับ
น้องผู้หญิง
อยู่ใส่แล้วบัดนี้
อยู่
อยู่ไสล่ะ
สั้นเตะครับ
อหย่างวะ
มันถึกจับ
อืม
อืม
เขาเอิ้นฮ่องกง
เออนั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
มันไปเล่น
คนรวยเป็นจังซี่แหละเนาะ
มันไปเล่นยา
มันเวียกมันมันบ่มีเวียก
พ่อมันก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่ล่ะ
บ่แม่นบ่มีเวียกบ่คนรวยนี่
มันบ่เฮ็ดหยังละ
อืม
มันก็เป็นมันเป็นวิบากกรรมของมันก็บ่รู้
ก็บ่เป็นหยังดอกจังได๋ก็น้องเจ้าของ
ครับมันก็ฮักมันคือเก่าล่ะ
ก็ไปสู้เอาทางหน้าเด้อ อย่าไปตีไผเด้อทรงนักเลง
โอ้ยจักสิไปตีผู้ใดเนาะ
บ่เอามีดเคยฆ่างัวแล้วไปหาแทงคน
โอ้ยหาว่าไปแล้วพี่โอ
ไปเฮ็ดตัวดีๆเด้ออายุหันน่ะ
เออมันสิเสียชื่อคนส่งได้
บ่ดอก บ่อายบ่บ่เป็น
ผมหน้าโหดนะสิดอกแต่ว่าผมจิตใจดีเลย
เออแน่
อยู่ในโหมดคิตตี้
เอาไก่อีหลีนั่นน่ะ
เรื่องหัวคิตตี้
เออ เออบัดยามอันนั้นเนาะ เฮาบ่เบิ่งกัน
ผู้ใดเบิ่งผมนี่โอ้ยบางทีนักเลงขนาดกวนตีน
เออคือกัน
เนาะส่ง
บ่น่าน่าดูคือพี่เป็นทรงทรงเฮา
ครับแต่ว่า ผมบ่แม่นจังซั่นดอก
ไปขึ้นออกแล้วที่ไปสมัครงานก็อยู่ผู้เดียวนี่ก็ว่าเป็นตาย้าน
เออ
ตอนนั้นยังหนวดน่ะยังบ่ได้
หนวดก็บ่โกนบ่
ข่อยโอ้ยข่อยบ่ได้เตรียมพร้อมเนาะเขาบังคับข่อยไปนะ
โกนหนวด แม่นบ่ เออบ่ได้บ่ได้อันโกนหนวดบ่ได้ขึ้น
แม่นอยู่ดอก
บ่
ออกแล้ว
บ่
เจ้า
ย่าง
ย้านบ่
เจ้าย่านข่อยบ่
ย่างเข้าไปบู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 
แม่เราอยู่ผู้เดียวเนาะพี่ก้อยตอนนั้นนะ
เออก็อยู่ผู้เดียวตอนนั้นน่ะ
แสดงว่าสองคนนี้ไปกรุงเทพได้นี่เนาะ
แม่นแม่นจำได้
แม่นแล้วก็นึกออก
เราอยู่ผู้เดียวน่ะ
เออนึกออกแล้ว
แม่นบ่เด้ยังจำได้อยู่
พี่ไปสมัครกับไผ
นี่
ผู้เดียว
บ่พี่ตอนพี่เขาไปสมัครไปผู้เดียวบ่จ้ะ
ไปกับเมีย
โอ้ โอ้ไปกับเมีย
ครับ
เมียไทยบ้านนี้บ่
บ่ไทยสกลหมดครับ
เอ้าแล้วโอ้แต่เอาเมียมาอยู่นี่ได้ลูกจักคนนี่
อืม
ผู้เดียวครับ
อืมลูกเรียนอยู่ไส
อยู่ไอ้เนี่ยมัดสานี่ครับ
เอาแล้วอันนี้คือไผ
อืมอุดรคิตตี้
สามคนนี่
ร้านบอก
ร้านครับอันนั้นลูกผมอยู่อยู่กลาง
อ๋อลูกสาวแล้วมีลูกสาว
ครับ
ได้ลูกสาวบ่
ครับ
อืมเรียนอยู่ไสก่อนนะ
อยู่หม่องมัดสานี่ไหม
บ้านสา
มัชชามัชชา
เข็นแต่อันพิชยาได้อยู่หั่น
พิชยาบ่
อันนี้โรงเรียน
ข้าง
ติดติด
มิ
อ๋อไอ้คริสเตียน
มัชชาพิชยา
เออคริสเตียนครับ
คริสเตียน ข้างพิชยา
เด้อุดรคริสเตียนบ้านค่าเทอมบ่เป็นแสนพุ่นว่ะ
ค่าเทอมสามหมื่น
<laughs> สาม
ค่าเทอมพอค่าเทอมแม่บ่เคยเรียนโรงเรียนครับ
อืม <laughs> อิหยังก่อนค่าเทอมพ่อค่าเทอมแม่ แล้วมันยังก็ให้เรียนแพงแต่ซั่น
จักลูกหลานผู้ใหญ่บ้านมันเป็นจังซั่นล่ะ
มันได้หนังสือบ่บัดนี้
มันก็ได้เด้มันเก่งอยู่เด้
บ่
อันเออแม่นโรงเรียน
มันรู้จักเบิดเด้ภาษาอังกฤษน่ะ ผมยังมาสู้มันน่ะ
เอา ก็ยังว่าคริสเตียนเนาะ
พ่อโง่หลายมันบอกผมอ่ะ
บ่
โง่แม่มึงตีกูจะไปสอบเนี่ยมึงจักว่านี่
เออเอถึงเซตได้บ่
ได้เนาะ
เออ
ผมทางโง่เสือพี่อิ๋ว
เออ
ซุ่มนั้นไม่ได้เครื่องผมดอกขนาด
เออนะ
แล้ว
แต่พอสงสิน่ะบ่ได้ให้ลูกสอน
ไอ้ร้านสวน
เอ้ยหลานสอนให้ลูกสอน ทำทางโง่บ่ เออเห็นอยู่เห็นได้บวกลบคูณหาร
บ่แต่ แต่ว่างงตอนที่เราเขาไปอันสัมภาษณ์น่ะแหมเขาไปแป๊บเดียวก็เลยบ่รู้ว่าเขาถามอิหยังเพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้ย่างออกมา
ถามแค่คำถามเดียวนี่บ่จ้ะ
ครับ
โอ้ก็
อืม ก็แสดงว่าคนอื่นไปน่ะนั่งบักโดน
เอาไปจับไว้หยังมันเป็นไม้เอาเสียบใช่ไหม
คนอื่นน่ะย่างเข้าไปประมาณโอ้ยสิบนาทีได้อยู่มั้งสิบยี่สิบนาทีพุ่นล่ะกว่าเขา
อืม
บนถามคำสองคำนี่ล่ะถามว่าผมเคยเฮ็ดงานอยู่ฮอนด้าบ่
อันนี้เนาะ
อืม
อืม
แล้วก็เฮ็ดจักปี
บ่ทรงทรงได้อะทรงบุคลิก
เพิ่นถามซ้ำนี่แหละครับมาบอกอีหลี
แล้วก็
แต่มื้อนั้นมื้อนั้นได้โกนหนวดอยู่ได้เนาะ
หืม
มือ
บ่ครับ
บ่ได้กวน
บ่โกน
เอาแม่นว่ะ
อืมบ่โกนบ่โกน
บ่ครับ
เป็นหยังคือบ่โกนหนวด
บ่โกนตอนมือไปวีซ่า
อ๋อ
มือไปสมัคร
ก็เลยรอกว่าหมู่เลย
ก็ยังว่าจำก็ยังก็เลยว่าจำบ่ได้
อืมรอกว่าหมู่เลยใส่เสื้อบิ๊กวันเด้
มือไปสมัครทั้งยางบึบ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 เข้าไปไม่ได้ นึกออกแล้ว
ใส่เสื้อบิ๊กวันรอกว่าหมู่เลยเพิ่นน่ะ อืม
รออยู่บ่พี่อิ๋ว
รออยู่รออยู่
เอาอีหลี
ได้อยู่สูงเท่าใดก็ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
คันบ่มีเมียติดต่อให้น้องแล้วนี่น้องที่บ่มีผัว
แล้วจ้ะ
อะไร
เอาเพื่อบ่เมียอยู่บ้านหลังนึงบ่
โอ้ยบ่ยากหรอก
หลังนี้ก็ให้มันมาอยู่ทำความสะอาดเว้าเล่นเด้อเว้าเล่นเพิ่นเมีย
หลังนี้บ่มีผู้ใดอยู่ดิ
เออ
มารับชมคลิปผัดสิว่าเอ้าคือเป็นจังซี่ติ เว้าหยอกกันไปซะละ
ครับผม
บ่ได้หัวได้ม่วนเนาะ
บ่ตีดอก
เออว่าแต่อย่าไปตีไผเด้อ
เออจะสิไปตีไผเนาะพี่อิ๋ว
โอ้กะจักแล้วเนาะกินเหล้าเมาไป
แล้วพอไปหม้องไหนเขาเจ้าว่าจังซี่ล่ะ
อืม
หน้าตาโตมันเป็นตาย้านว่าซั่น
คำเว้าคำจาเฮา
แล้วก็น้ำเสียงของตัวมันโหดว่าซั่น
แม่น
อืม
โหดตามสไตล์ละ
เอาคันมันคน
แต่ว่าเป็นตาปกป้องผู้หญิงได้
ได้แล้วเนาะครับผู้ใดมาเฮ็ดที่คนที่ผมฮักมันก็ตายโหงแล้วเนาะ
เจี๊ยบเอาเลยเจี๊ยบมากเลยนะอืม
เอาอีหลีอีหลีผมเอาอีหลี
เออเป็นตาโหดเนาะหึงเมียบ่หึงบ่
บ่หึงแล้วด่าผมละช่วงนี้ <laughs> ที่แรกมันก็ฮักกันอยู่นั่นละ
ผู้ใดด่าไผก่อน
ต่างคนต่างด่ากันน่ะ แกก็ฮักอยู่นั่นล่ะแต่ว่า มันก็มันโดนไปมันก็กวนตีนไปเรื่อย
มีลูกนำกันแล้วล่ะ
ครับเออก็เว้าไปมันม่วนซื่อนะครับ
เออแมนแมนก็ดีแล้วมันชีวิตมีรสชาติ
มีสีสัน
เดี๋ยวมากอดกันอยู่เรื่อยอยู่แห้งฮ้อนมากอดเขาจะแตกว่าซั่น
เวียงพ่อนี่เมื่อก่อนเราจะแตกไว้แต่มันคือในหนังเนาะที่ว่าหากันใหม่ๆอะเนาะ
เออกอดกันแต่ตัวกอดแอวกันขี่รถไป
ตอนนี้เด้บ่ให้กอด
โอ้ย ก็ธรรมดานะครับ
โอ้กับพ่อไปตาหัว
บ่ม่วนนะสิดอก ผมเป็นคนอย่างนี้แหละตลกพ่อผมก็เราก็เป็นเราก็พ่อมีฐานะนะ
อืม
เราก็เลยซื้อให้ผม
เท่าไหร่นี่แพงมั้นี่
ผมซื้อหกแสน
โอ้เบิร์ดได้เบิร์ดนี่ติ
ครับแต่ว่าแต่ว่ามันเพิ่นต้องขายให้ซื้อครับแม่นซื้ออีหลีนี่
อยู่แล้วเนาะ มันก็บ่ได้เด้
ผมผมมารีโนเวทใหม่เบิดเด้ ผมมันบ่เป็นจังซี่เด้ ครับมัน
มันก็กว้างไปมันก็หกแสนมันก็ถือถือก็ของพี่อยู่ตัวเนาะ
โอ้ยก็พอเอาแล้วเนาะ เพิ่นต้องตั้งอยากขายให้
ของพี่อยู่แพงกว่า
ขายต่อให้พี่อิวบ่
ซื้อ
ของพี่อยู่มันมีแต่บ้านโคโลบ่เห็น
ขายต่อให้พี่อิวนะ <laughs> หนูสิมาอยู่
ขายตัวไปสิมาอยู่
พี่พี่อยากได้ทีบ่
เสี่ยวไปยังพอแล้ว
เพียบเลยของผมเบิดเลยว่าง
เอาเอาไห้ซื่อๆดีบ่
เอาไง
ๆบ่ละก็ขายแล้วนะ
เอาไห้ไปเลยนะ
เพราะว่าที่พ่อผมเล่าหลายคันอยากได้มาปลูกสร้างบ้านอยากอยากอยู่บ้านเสียพังจังซี่นะ
เอาแม่เจี๊ยบ
อยากมาอยู่อยากมาอยู่นี่บ่
มาซื้อที่ก่อนได้ค่อยมาได้มาอยู่
ผู้บ่าวหลายบ่แถวนี้
เพียบ
โอ้ย
มีคนรอดิ
เจี๊ยบ
เพียบ
ครับอีหลีได้บ้านนี่มีคนรอ
เบิ่งผม
กวนตีนนิดนึง
เออกวนตีนนิดนึง
กวนตีนนิดนึง
เนี่ยเจี๊ยบมาแม่เจี๊ยบมาอยู่
อุ้ยหมอลำหมอลำหลายได้
คอนเทนต์
ครับอีหลี
ทางบ้าน
บ่
เนี่ยวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย
มาดูบ่
ฮะหมอลำหลายทางบ้านนี่
หมอลำใหญ่ เนี่ย
อยู่
อืม
คณะใด
อยู่วัดน่ะเคยมาอยู่เด้
อยู่วัดแม่นครับ
เออ
เจ้าเคยมาอยู่เป็นบ่
แมน
นั่นว่าเราจะ
ทินเล่าทินเล่าแถวๆนี้
มันมักเต้นรถแห่อีน้อยๆเนี่ย
อืม
มาอยู่ หมอลำตอนที่ว่าเพิ่นอันเพิ่นเอียงก็ว่าเขาเอิ้นไหม อืมเขาเอิ้นว่าเอียงแก้บนบ่คือเอียงเนี่ย
ผาแดงนักไอเนี่ยบ่
บ่เพิ่นมาแก้บนนะไหมหมอลำหมอลำแก้บนอยู่วัดนี่ไหม
เอาอยู่เนี่ย ครับมีเนี่ยลำใหญ่เหรออยู่เนี่ย
อันนี้วัดอีหยังนี่แถวนี้
บัดบัดบัดนี่บ่ครับ
บ่วัดวัดดังนะวัดดังมีบ่
แต่บ่รู้ว่าชื่อวัดชื่อหยัง
บ่มีดอกครับมันธรรมดา
อืม
บ่มีหยังมีแต่
มีตั้งแต่ไปดูหม้อละ
อยู่ไสอะ
เนี่ยอยู่นี่อัน
อยู่ไสพาไปเด้
อืม
อันผูกผูกมัดผู้เบาน่ะ
ฮะ
อืม
เนี่ยอยู่นี่
มันผู้บ่าวว่าซั่น
ผูกมัดผู้บ่าวแบบใด
เอ้าเฮ็ดจังได๋ผูกมัดผู้เบาเจ้า
บ่บ่อยากเบิ่งแบบนั้น
บอก
มีเบิด
อืม
ครับเนี่ยอยู่หมองหมอทันใจเนี่ย
หืม
เพิ่นเฮ็ดได้เบิด ผู้บ่าวหนีบ่
อืม
อยากให้ฮักบ่
อืม
อืม
เฮ็ดมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้แหละ
อืม
เจ้าเฮ็ดอยู่บ่
อุ้ย
ว้าวเป็นตาย้านแท้
เจ้าเฮ็ดบ่
เฮ็ดใส่พี่บ่
บ่ล่ะ ผมถามซื่อๆโอ้โหจะมาเฮ็ดใจกันรถติ
ผู้ใดเป็นพี่เจ็บสามสิบนึงมันบ่
เจ้าเท่าไหร่เจ้าอายุเท่าไหร่
เอาเราสามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบหก
แม่นเราสาม
ผมสามสิบหก
แม่นสามสิบ
อันนี้สามสิบ
เออเจ้าเป็นน้องใครอยู่ หรือถือต้องกันละ
น้องอัน น้องแท้
บ่ต้องเฮ็ดให้พี่ดอก
วะ
มีมีบุตร
ให้พี่ไปนอกก่อน
เออเอาเรื่องให้พี่ไปนอกก่อน
ๆน้องแท้ๆพี่อิ๋วน้ำสกุลเดียวกัน
ครับอ๋อครับก็งามดีเนาะ
แล้วงามเบิ
งามแล้ว
อืม
ร์ดทุกคนนั่นแหละจ้ะ
งามทุกคนนั่นล่ะมีแต่ผู้สวยๆ
ซุ้มสอบบ่ผ่านเฮามีจักคนคือ ตายบ่
อ่าไม่มาไปอันไปโรงงานพลาสติกเบิดแล้ว
เออแม่นติดเบิดละ
ติดเบิดแล้ว
อืม
บ่มีไผเหลือละ
บ่เหลือแล้ว
แม่นที่ว่าไปสอบอะไรรถยนต์น่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าอะไรรถยนต์แหละงานดีสุดละ
พลาสติกมันสามกะแต่ว่ามันมีโออยู่อืม
สอบบักหลายเนาะพี่นภา
แม่นเนาะ
เมื่อยแล้ว
โอ้จักเรียนกระสอบเรียนได้เรียนกระสอบบ่เนี่ย
จักวิทย์จักอีหยังอยู่บ่ได้
โอ้ย
อุ้ย
พัก
ก็เกี่ยวหัวสักกันนะ
เราไปก้อนหมูทวนทวนพุ่นเนี่ย
บ่เราเรามัน เรามันเป็นเออแล้วมันเป็นเบอร์
ท่านไข่ดอกเส้นนั่นน่ะ
มันเป็นเบอร์ต้นๆแล้วมันบ่ได้พักไงเขาใส่ใส่ใส่อย่างเดียวเลย
เอ้ยเบอร์เออเบอร์เบอร์แรกๆเนาะแล้วก็ดัมเบลวิดพื้นสกอตจำได้อยู่แม่นบ่
แม่นของเฮาน่ะ
เห็นเขาถามว่าเจ้าอันเฮ็ดได้หลายเครือก็นิ่มยังคือบ่เฮ็ดนะแม่นบ่
ได้เบิด
อืม
แม่นบ่เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดไอ้สกอตจัมอะ
ได้หลายก็หมู่นะ
ได้หลายก็หมู่แล้วเขาว่าเนี่ย
บ่แต่ว่าพี่ทรงศิลป์บอกว่าผมบ่เฮ็ดหลายซื่อๆผมเก็บไว้อีหยังนี่ล่ะ
เอออันนั้น
เก็บไว้เล่น
ทรงศิลป์
ก็แม่น
กระสอบบ่
บอกเออ
อันนี้ก็แม่นเพิ่นเฮ็ดบึบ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 อยู่ผู้
ไว้เรียนกระสอบผมย้านบ่ไหว
เออเป็นหยังคือพากันแข็งแรงแท้
เดียว เฮ็ดบึบบึบบึบอยู่ผู้เดียวแล้วเขาบอกว่าบ่
มันได้เฮ็ดงานตลอดนะครับมันก็
ได้ออกกำลังตลอด
มันยกมันอีหยังตลอดอยู่แล้ว
ครับ ครับผมก็เฮ็ดงานผมก็ตื่นไปเฮ็ดงานตีสองทุกมื้อ
อืม
ไปขางัว
อืม
ไปฆ่างัว
สอบบักหลาย
ฆ่าซุมื้อ
ครับ
โหดเนาะ
อุ้ย
บ่ได้โหด
โหดนั่นตัว
มันเป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดเนาะมัน
บ่มี
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วบ่จ้ะธุรกิจครอบครัวบ่
ได้เฮ็ดมา ครับ แม่นครับ สิบกว่าปีแล้ว
อ
ผมเป็นธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
ืม
คันบ่ได้ฆ่ามื้อหนึ่งอยู่ได้บ่
อยู่ได้
กับคนอื่นถามจังซี่
อืมมัน
มันมันบ่แม่นซั่นผมผมบ่ได้อยากฆ่ามันดอกแต่ว่ามันมันเป็น
เดี๋ยวเจ้าของไป
มันเป็นงาน
งานที่เราต้องเฮ็ดน่ะแหม
เดี๋ยวเจ้าของไปไต้หวันก็บ่ได้ขายแล้วล่ะ
ในเงินหลายบ่จ้ะนี่ค่ะ
ครับ ผมก็เลยค่าค่าขาตัวละพันครับ
โอ้ค่าขาตัวละพัน
ครับ
มื้อหนึ่งจะตูน
มือหนึงแล้วแต่ฮะปกติก็โตนึงล่ะมือนึงอ่ะนอกจากคนจะมาเอาเรื่องงาน
จำกัดบ่ตัวน้อยตัวใหญ่
ไปแต่งงานกันจังซี่งานศพจังซี่เพิ่นมาเอาเป็นโตเป็นโตเพิ่นมาซื้อเป็นโต
โอ้แมนอยู่
ให้ผมขาให้ผมก็ตัวละพันตัวละพันหาลางมือก็ได้สามพันหาลางมือก็ได้สองพันนี่สิหาลางมือก็ได้พัน
เขาก็ได้
ตัวน้อยตัวใหญ่คิด
ปกติก็ได้ผมผมได้มือละพันอยู่แล้ว
คิดแยกบ่จ้ะตัวน้อยตัวใหญ่
บ่แยกครับพันตลอด
อืม
โอ้เดือนหนึ่งกับสามหมื่นแล้วเด้
สามหมื่นอยู่แล้วมันบ่เหลือ
เนาะ
ไปนอกให้อย่างบัดนี้
เอา
มันบ่เหลือนั่นเด้
เอาคือบ่เหลือ
เอาไปนอกคือสิเหลือซั่น
อ๋อ เออ
บ่แม่นมันได้เงินทุกมื้อไง
แต่มันเป็นเงินครอบครัว
ครับ มันเป็นเงิน
อ๋อมันได้ใส่ใจ
ไม่
ครับผมได้มาพันหนึ่งมันว่าสิได้เก็บเด้
อืม
ก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อแนวอยู่แนวกิน
คือคือ
ซื้ออยู่ฮอดแรงได้สิบบาทอ่ะ
เดี๋ยวสิวันอุ้ย เดี๋ยวสิวันแรกเหลือสิบบาท
เพราะว่ามันก็หลายอย่างเนาะครับเติมน้ำมันน้ำมันอีก
ค่าเทอมลูก ค่าเทอมลูกตั้งสามหมื่นป้าดเมียเฮ็ดอย่างบัดนี้เมียน่ะ
ครับ เนี่ยก็ไปขายเหนือกันครับ
แสดงว่าพ่อแม่พาเฮ็ด
ครับเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่
พ่อพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อืมเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านตัวนี้
ลูกผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เก่งเนาะสิได้บินแล้วดีใจอยู่บ่
ดีใจเนาะ
คิดว่าสิติดบ่ตอนไปสอบ
ฮะบ่
คิดว่าสิติดบ่เพราะว่าหัวจะสมัครไง
เปิดอ่านลานแล้วนะว่า
บ่เราน่ะบ่คิดหยังเรามีแต่คิดว่าสิไปนอน
นอนนอนอยู่นอนเนาะ
ใกล้แล้วไปนี่
ไอ้หมอนั่นโกนอยู่บัดขึ้นน่ะ
เดี๋ยวผู้ใดวะ
ผู้ใดจำชื่อได้บ่จ้ะ
เด็กน้อยเนี่ยมันคือโกนดีแท้
บัดเทื่อไปนอนถึงห้องเดียวกันแล้วมันจะไปตีเขาเด้อ
เดี๋ยวว่าบ่ได้ตีดอกมึงเข้าโกนซะ มันไป
เราเราบ่คิดว่า
มัน
บ่แต่ว่าพี่อยู่กับนอนบ่หลับเด้ครับผู้ใดนอน
เราสิติด
มันบ่โกนแห้งเด้ครับเบียว
กลน
บ่แม่นโกนธรรมดาเด้
แสดงว่ามันสิเมื่อยหลาย เนาะ
จังสิเมียหยังบ่นั่น
ตอนตอนตอนนอนพักอยู่ไสอยู่ศูนย์สอบ
อยู่สูง
อยู่ศูนย์สอบแล้วเนาะบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้มันเมียแล้ว โกนโคกโคกอยู่โอ้ยบักฮามึงเอ้ย
มันบอกแม่วัดบ่
บักน้อยๆนั่นน่ะ
บอกแม่น้อยเดี๋ยวมัน
ได้หน่อย มีระวัง
หน้าให้เราเลย
ลูกพี่ลูกพี่
เออญาติแมนอยู่นะ
เออพี่ระวังพี่ระวัง
เออญาติแมนบอก
ลูกลูกลูกพี่ลูกพี่
เออ
ผมโกนอยู่บอกว่าบ่โกนหรอกครับ
วิลาวันหรือเปล่า
คันว่าทรง เออญาติแมนอยู่
พี่ระวังแต่ว่า
เปิดหน้าให้เราเบิ่ง
เจ้าคอยโกนเจ้าก็ว่ารถ
โทรศัพท์ไปเนี่ยแบบ
เออคันว่ามาทรงนี่สิแมน
แล้ว
มันติดงานบ่มันติดงานบ่ไอ้
โทรศัพท์ไปเนี่ย
บ่ติด
ติด มันติดอีก
อดิศร
มันบ่ติด
ปกอดิศรบ่
มักที่มันที่ไปไปจับเอียงก่อนเรื่องอ่ะอยู่อยู่ห้องไอ้ที่อยู่นั่นล่ะเรื่องอ่ะที่ไปมือแรกนะ ที่ว่าแกจับผมรู้ไปแล้วผมรู้แล้วนะ
อดิศร โอ้บักอดิศร
บ่ วีรศักดิ์กอพิทักษ์กุล
อดิศรมีทักษิณ
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้เนี่ย
ที่ผมนั่งห่างแกน่ะมันมีสองคนบักน้อยๆสองคนน่ะบักนึงติด
แบม เห็นโทรศัพท์บ่
เป็นหยัง หารูปบ่
เออเออแมนญาติแมนวีรศักดิ์พิทักษ์กุล
ครับบักบักบักนึงติดบักนึงบ่ติดบักที่บ่ปากกัน
แล้วเราสิเปิด
อืม
แต่ว่ามันโกน
มันติดงานพลาสติก
เออ
นี่ติดหมดละ
อืม
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะติดได้ครับอยู่
เออเออ
ผมก็เดาไปทั่วที่ทั่วเด่น
หัวจะสมัครนึง
อืม
เอ้า
บ่วาสนาเฮาสิได้ไปงานดี
ติดได้จังไหนวะท่านน่ะ
อืมดีแล้ว
ผมมามือนั้นรถอันตู้เกียร์พันลงคว้างไต
เอาเป็นหยัง
ไอ้ว่าแม่นผู้นี้บ่
ผู้เฒ่าครับ เออแบบนี้ละ
บอกไว้แล้ว
เออ
กล่องนะ
ไปเด้อ
มันเบ้าหลายมันเบ้าดู
เออนี่บางอันนี้ละเนี่ย
วีรศักดิ์
มันเบ้าดูมันเบ้าดู
นี่ละ ลูกพี่เคยโกนบ่เนี่ย โอ้ยมึงยังถามกูอยู่เนาะสิ
ก็ถามว่าย้ำไหนผมสิได้มาวีซ่าเนี่ยแต่งงานพลาสติก
ผมเตรียมตัวล่าออกแล้วค่ะผมเขียนไปล่าออกค่ะเลยจะเส้นซื้อ
เออเป็นแต่หัวแต่หัวบ่เห็นมันตอบเธอได้หรอสิได้มาวีซ่า
ไม่มาถามลูกพี่ผมโกนบ่ บ่โกนหรอกครับ
ไอ้บินแต่ว่าบินชุดนี้นี่เขาเจ้าเสียไปเปลี่ยนเครื่องอยู่ไอ้มาเก้าเด้อ
อ๋อบ่ครับ
มาเก้าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่พาไปตอนแรกเขาว่าเสียพี่พาไปเดี๋ยวเขากำลังถามกันอยู่ว่าเพราะว่าพี่เว้าจีนบ่เป็นว่าเขาสิให้คนที่เว้าจีนบ่เป็นไปส่งได้บ่แต่การไปส่งพี่พาไปเปลี่ยนเครื่องได้แต่ว่าให้เขาไปในโรงงานบ่แต่ถ้าเกิดเขาให้เอาเขาไปในโรงงานเอาคนเว้าจีนก็ต้องเปลี่ยนเป็นล่ามพาไป
ครับ ครับ
ตอนแรกเว้ากันว่าเสียพี่ไปส่ง
อ๋อครับผม
อืมคันพี่ไปส่งพี่ก็ต้องเตรียมถุงนอนผู้เดียวไปนอนน่ะ
พี่คือบ่ไปเนี่ยไปส่งบ่ผมเนี่ยไป
มันไปส่งบ่ได้มัน
ที่
ต้องได้คำสั่งมาจากนายทางไต้หวัน
อ๋อครับ
มันก็จะได้เปลี่ยนไปมากเก่ากัน
มันเข้าไปโดยพลการบ่ได้เด้เพราะว่ามันเป็นงานระดับเอ้เขาเอิ้นว่าไงเป็นโรงงานระดับประเทศแล้วดิ
ครับผม ครับ
เข้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ต้องขออนุญาตเขาหรือเขาอนุญาตมา
ครับผม
อืม
ดีเนาะแต่ขนาดเบิ่งอันรีวิวซื่อๆก็ยังว่าโรงงานเขาดี
เออโรงงานดีดีเห็นบ่ ไปหา
บ่ว่าดีอยู่ผู้ใดผมว่าไอ้ไอ้ญาติพี่น้องมึงมันก็ได้ลงมันก็ได้มันก็สอบติดเพิ่น เอ้า
ว่าไปบอกนักเลงเสนายจ้างบอกผมฆ่าวัวทุกวันบอก
บ่ล่ะเนาะครับเพิ่นบ่ได้ถาม
อืม
ผมก็เว้าสองคำหนึ่งเคยทำงานอยู่ Honda แล้วผม
เราก็ในประสบการณ์ทำงานก็
สงสัยนายจ้างย่าน <laughs> ท่านบอก
เราก็มาถามผมอีกเลยดิ
เออเออ
เราก็ถามสองคนข้างๆผมน่ะ
อืม
ย่างเข้าไป
ไอ้สองคนน่ะเป็นเป็นพี่น้องกันอีกฮะนี่
ไอ้
น้อยขวาบอกน้อยขวาหรือว่าทวีศักดิ์
น้อยกว่า
ครับอันนี้เป็นพี่น้องกันได้ไหมครับ
พี่น้องน้อย
อืม
มานำกันได้ไหม
กว่ามัน มันบ่ติดเนี่ย
มันมีสองพี่น้องน้อยกว่ากับสองคนตาบอดสี
อืมกับเจริญรัตน์
บอสองคนตาบอดสีแล้วมันอยู่ต่อกันกับเรา
ครับ
เพราะว่าเราออกนายจ้างออกมาถามลำอีกรอบ
เออ
เอา
นึงแบบ
ผมเลยถามแกเอาเขาเพิ่นคือบ่ถามกูว่าซั่นน่ะ
เออ
งานบ่ติดติ
ถามแต่สู่สองคนแส่ถามเอาถามเอาเนาะ
ถามนายจ้างอยากได้สเปคไอ้ประสบการณ์ทำงานเขาดีสองคนนั้นน่ะ
แม่นบัดนี้
แต่ว่า
อืม
ก็
มันเสียตรงตาบอดสี
ถามตาบอดสีอยู่สามรอบพุ่นเด้พี่อิ๋ว
อืม
มันก็บ่เห็นจักรอบของมัน
ผมก็เลยคิดว่าโอ้ยบ่รอดดอกว่าบ่ผ่านดอกซั่นน่ะก็บ่ถามกูจักคำนะซั่นน่ะ
น่าจะตัดน่าจะตัดสองคนนั้นออกก็เลยเอานภาแทนมั้งเพราะว่าตาบอดสีดิ
บ่แต่ แต่พี่นภาอันก็ใส่
บอกเขาอาจจะเล้งไว้ก็ได้เพราะว่าหุ่นเขาได้ดิเบอร์เบอร์หกมันบ่
เบอร์แปดครับ
บ่พี่นภาน่ะมัน
เออเบอร์แปด
มันมีแต่ไอ้ประสบการณ์เกี่ยวกับอะไรรถอยู่แล้วนี่แหม
อืม
ที่ใส่ให้เรา
แต่ว่ามันเฮ็ดข้อสอบได้ได้อล่ะสองสองคนนั้นน่ะสองพี่น้อง อันนี้เฮ็ดข้อสอบได้บ่แม่นบ่
จะบ่รู้
ได้อยู่เด้แบม
แบมไม่ได้ตรวจให้เพิ่นนะแบมตรวจแถวสองแถวสามอยู่ละ
ได้แต่บ่ได้แต่ทรงศิลป์จำได้อยู่คนอื่นได้เบิด
เออ ว่าให้เราหลายแล้วผ่าน
อืมได้อยู่ได้อยู่
นางกลุ่มกับมับเดี๋ยวตรวจขอสอบข้อส่งสิน
อืม
ผู้ใดว่าส่งสิ
เออของผู้อื่นของผู้อื่นไม่มีปัญหาอย่าง
เบอร์ที่ไปหาเขาอยู่บ้านเด้
โอ
ซื้ออีหยัง
้
ส่งสินส่งเคนนะ
อืม